ทักทายยามเช้าจ้า มาเดินเล่นจ้ะ แต่ก็มาแก้ควายเขา เขาผูกควายไว้ จ้า จะแก้ให้ลูก แป๊บนึงรอก่อน เขาไปกันหมดแล้วเนาะ อยากไปอะเนาะ แก้เชือกให้ควายก่อน จะเกกันทำไมอ่ะ เสร็จแล้วลูก ไปได้แล้ว อ่ะ ไป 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 ไม่ต้องเกกันนะ ไป เขาไปกันหมดแล้วอ่ะ ไปกินหญ้าไปลูกไป อากาศเย็นสบาย มีหมอกที่ภูเขานู่นด้วยจ้ะ เพราะทุกวันจะถ่ายหันหน้าไปทางทิศตะวันออก นู่นภูเขาด้านหลังหมอกเพียบเลย ตรงนั้นเป็นภูเขานะจ๊ะ ไปดูควายกินหญ้ากัน เดินเล่นเช้าๆ จ้า อ๋อ ตรงนั้นที่ประจำ มีนกมาบินเล่นด้วย นกเอี้ยงเลี้ยงควายจ้ะ นกเอี้ยง ไม่มีเวลาถ่ายคลิปยาวเลย แล้วก็ไม่รู้จะถ่ายอะไร เพราะว่าชีวิตก็อยู่กับควาย อยู่กับต้นหอม ไม่มีเวลาไปถ่ายทำคลิปอะไรเลย นี่ โอ้ นกเอี้ยงเพียบเลยบินไปแล้ว อากาศดีมากเลย หนาวเย็นๆ ว่าไง จ๊ะเอ๋ หนีอีกแล้ว มีหยุดเล่นกันก่อนแล้วจะหนีไปไหนอ่ะ ไหนลูกหวัดดียัง เก่ง เออ เก่งลูก เก่งจ้า เนี่ย อยากให้เล่นก็ให้เล่น ไปกินหญ้าไป ควายกินหญ้า มันก็จะมุดแต่แม่นะ ทักทายยามเช้าจ้า อากาศสบายสบาย ทักทายวันทำงานจ้า มีความสุขทุกๆ คนนะจ้า ไปแล้ว เขาไปแล้ว ถ้าได้ปล่อยเชือกเขาแล้วไปแล้ว ไปไกลแล้ว มาทักทายเพื่อนๆแค่นี้ละจ้า บายบายก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวจะไปทำต้นหอมอีกแล้วจ้าเพื่อนๆ มีความสุขเฮงๆปังๆกันทุกคนนะ อากาศดีจังเลย บ๊ายบาย